สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานกดเยอะๆนะคะเอามาคลายเครียดกันหน่อยค่ะไปดูไอ้ไหลมันด่ากับคอมเมนต์นะคะไปดูกันเป็นไลฟ์เมื่อคืนเป็นอะไรที่เราจะเห็นตัวตนมันอย่างแท้จริงค่ะ
มันมันมันมีตรงนั้น อะไรนะนาแต่อย่าไปยุ่งมากนะ ยุ่งเรื่องอะไรครับ อะไรนะมันจะทำให้เขาลำบากใครลำบากครับ โอ้ยไม่เข้าใจ ไม่ให้ไปยุ่งมาก ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องลุงพลป้าแตนเหรอ จะทำให้ลุงพลป้าแตนเขาลำบากเหรอครับ โอ้ยผมไม่เข้าใจคอมเมนต์นี้นะ ไม่ให้ผมไปยุ่งกับเรื่องลุงพลป้าแตนเหรอ เขาจะลำบากเหรอ เขาจะไม่พูดแล้วเขา เขาจะไม่พูดเลย อ๋อ เหรอ อ๋อผมไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีเขาจะลำบากเหรอ งั้นก็ เอกสารก็ ก็ต้องเก็บไว้ใช่ไหม เอกสารก็ต้องเก็บไว้ คลิปเสียงก็ต้องเก็บไว้ คลิปวิดีโอก็ต้องเก็บไว้ ภาพที่ปริ้นมาก็ต้องเก็บไว้ใช่ไหม ไม่ต้องส่งเนาะหรือยังไง จะได้สบายใจ เอฟ ซี พอตอใช่ไหมครับ ครับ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 โอ้พี่หวังดีเหรอขอบคุณมากครับ อ๋อไม่ต้องไปยุ่งใช่ไหมครับ ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปช่วยเลยใช่ไหมโอ้ยขอบคุณมากครับ โอ้พี่พี่พี่หวังดีมากเลย อ๋อ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องคือคือไม่ต้องไปไปหวังดีกับเขาใช่ไหม ไม่ต้องไปหวังดีกับลุงพลป้าแตนเนาะ ใช่ไหมครับเนี่ย คุณเป็น เอฟ ซี พตเหรอ อ๋อไม่ต้องส่งเอกสารเนาะ จ้าจ้าจ้า อ๋อคลิปเสียงวิดีโอคลิปวิดีโอที่มีอยู่ ไม่ไม่ต้องส่งใช่ไหม เดี๋ยวเขาเอาตัวรอดได้เนาะ ใช่ไหมครับ ผมพูดนี่ถูกถูกต้องไหม โอ้ยต้องขอบขอบพระคุณมากเลยที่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 เตือนสติผมนะ <laughs> เออ ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมาก เอ่อเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งที่ไม่ใช่ไม่ให้ผมไปยุ่งกับลุงพลป้าแตนเนาะขอบคุณมากครับ อ๋อเป็น เอฟ ซี ทั่วไปโอ้ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ๋อเป็นคนอ๋อเป็นคนทั่วไปเนาะอ๋อนึกว่าเป็นคนบางที่นะบางที่ก็เป็นคนแต่ว่าบางที่ก็เป็นหมาเนาะหรือยังไงโอ้ขอโทษด้วยนะโอ้ยโอ้ยหลุดปากโอ้ยตายแล้วว่าเป็นคนทุกที่เนาะอ๋อเป็นคนทุกที่ตายแล้วขอบพระคุณมากครับ เป็นคนทั่วไปเนาะนึกว่าเป็นคนบางบางที่บางที่ก็เป็นคนบางที่ก็เป็นสัตว์เอาไม่แน่ใจ <chuckles> เฮ้ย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 มีเพื่อนมาด้วยเหรอว้ายตายแล้ว <laughs> โอ้ยไม่มีเพื่อนมาด้วย อ๋อพี่ไม่เข้าข้างใครพี่เข้าข้างผัวใช่ไหมล่ะอ๋อทางขาอะไรพวกเย็ดโอ้โอ้ยตายแล้ว <laughs> ตายแล้วเหรอพี่โอ้ยพี่ไม่เข้าข้างใครใช่ครับพี่มีสิทธิ์เลือกได้อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่าก็ก็ก็ห้ามผมไม่ได้หรอกนะว่าผมมีข้อมูลผมก็ต้องส่งให้ลุงกับป้าเขาให้ทนายเขาให้ทนายเขาได้มี อะไรก็ไม่รู้แหละผมก็มีอะไรส่งให้เขานั่นแหละ โอ้ยพี่ห้ามผมไม่ได้หรอก เออมันมันก็ต้องส่งให้เขานะครับต้องขอโทษด้วยนะ อ๋อพี่ไม่เคยกดไลค์ให้ผมเลยเหรอพี่กดไลค์ให้ผมยัง เหรอโอ้ยตายแล้วพี่ต้องกดไลค์ให้ผมด้วยนะ สวัสดีพี่เจดาครับผม <laughs> ซีซันไลฟ์สด นานๆทีไลฟ์สดตอนเย็น สามทุ่มกว่าๆจะสี่ทุ่ม
ค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ไอ้ไหลขึ้นไลฟ์ก็ยังบลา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 อยู่เรื่อง เอ่อ มีเอกสาร มัดอีแจ๊ะแน่นหนา เรื่องเกี่ยวกับเครื่องสับมะพร้าวจัดแจงเดี๋ยวส่งให้อะไรยังไง คือวนๆอึ้งอึ้งอังอังอยู่ แล้วก็ไปสอนทนายว่า ฎีกาจะต้องฎีกาแบบนี้นะ ต้องทำอย่างนี้นะ วนอยู่ในเรื่องอย่างนี้ทุกครั้งนะคะ ถ้าให้ไอ้ไหล วิเคราะห์ไอ้ไหลก็จะขอวิเคราะห์ว่า โดยที่ตัวเองไม่มีความรู้ในเรื่องกฎหมาย ขนาดอ้างว่าเรียนมาทางคอมพิวเตอร์จะซ่อมจะทำอะไรยังไง ยังทำไม่เป็นนะคะ รอไปซื้อแฟลชไดรฟ์แทนที่จะส่ง ทาง Google Drive นะคะ ทำได้ไม่ทำ ไอ้ข้อมูลที่มีอยู่แทนที่จะเอาไว้ใน Drive ในอะไร ไม่จำโทรศัพท์ใช้ไม่ได้แต่ข้อมูลคุณไว้ใน Drive Google Drive เรียบร้อยแล้วคุณจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้ต้องไปขอเงิน พัชรมนมาเพื่อที่จะเอาไปซ่อมให้เขาเอาข้อมูลในโทรศัพท์ที่พังออกมา ตอนนั้นไอ้ข้อมูลเดียวกันบอกจะให้พัชรมนไปฆ่าไอ้พวย มางวดนี้จะบอกจะเอาข้อมูลเดียวกันเนี่ยไปให้อีเถิกเอาไปฆ่าพัชรมนตกลงมันยังไงกันแน่ หลายคนเขาเซ็งเรื่องนี้นะคะ อ้างไปอ้างมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือทำมาหาแดก เอาคอนเทนต์เข้าตัว พอมีคนค้านขึ้นมาว่าอย่าไปยุ่งเขาดีกว่า โอ้โห ตอนนี้ออกอาการ เดิมๆก็คือว่าตกลงฉันไม่ต้องส่งข้อมูลใช่ไหม ก็ดีนะขอบคุณที่มาเตือน และเราจะเห็นชัดเจนว่าสิ่งที่ไอ้คนผู้ชายคนนี้มันทำได้และทำเป็นมีอยู่อย่างเดียวคือด่าเขาหยาบคาย เสียดสีเขา นู่นนั่นนี่เขา คือต้องพูด เขาเป็นคนที่พูดเรื่อง หยาบโลนเรื่องเครื่องเพศพอมีอะไรมาก็ด่าอีควยอีหีอีอีนั่นอีนี่อี อย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกๆนะคะ พอมาโดนบ้างก็จะบอกว่าอียานมันหยาบเห็นไหมผู้หญิงคนนี้มันมีแต่เรื่องต่ำเรื่องสถุนแต่ไอ้ไหลเนี่ยด่าอย่างนี้มาตั้งแต่ปีสองหนึ่งค่ะ ดิฉันเอามาให้ฟังแล้วตั้งแต่ปีสองหนึ่ง ด่า ตาเฟมิลี่อีตาแตกอีควยอีนั่นอีนี่สารพัด มันมีความหยาบคายอยู่ในกมลสันดานอยู่ในสายเลือดโคตรพ่อโคตรแม่มันสอนมาให้พูดแบบนี้หรือยังไง อุตส่าห์เข้าไปอยู่ในวัดมาสิบสี่ปี ตอนนี้สวดมนต์ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆด่าไฟแลบ ถ้าพ่อแม่ไม่ได้สอน เจ้าอาวาสสอนมาเหรอหลวงตาสอนมาเหรอคะ ทำไมถึงพอพูดอะไรปุ๊บเด็กก็จะต้องพูดเรื่อง การมีเพศสัมพันธ์จะพูดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา แล้วด่าคนอื่น พอคนอื่นพูดใส่แบบนี้ให้บ้างอุ้ยทำไมมึงหยาบคายอย่างนี้อียานมันต้องมีปัญหามันต้องเคยถูกข่มขืนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆในหัวมันมีแต่เรื่องนี้จริงๆค่ะ นี่แค่คอมเมนต์อันหนึ่งจัดการกับคอมเมนต์อันหนึ่งไม่ได้ ขณะที่ อี fucking ก้อยพยายามบอกว่าแต่อย่าไปฟังเลยแต่อย่าไปเถียงกับเขามันไม่ฟังหรอกค่ะ มันกลุ่นกลุ่นอยู่แล้วคือไม่รู้จะไปลงที่ใครพอมีคอมเมนต์นี้มามันก็ใส่ใหญ่เลยใส่โอ้โห คือคิดว่าการด่าหยาบคายเสียดสีอย่างนั้นจะทำให้คนมองว่าตัวเองเก่งตัวเองดีและจะทำให้เขาเชื่อในข้อมูล ใครด่าเก่งชนะขอโทษนะคะไม่ใช่สงครามศึกแม่ค้าปลาตลาดสดนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ตรรกะของตัวเองในสิ่งที่พูดออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี้มัน มันมันไม่ใช่มันไม่ได้เรื่อง การที่ตัวเองไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายอะไรเลยแต่ไปสอน ทนายที่จะเขียนฎีกาว่าต้องเขียนแบบนี้นะต้องมาแก้ตรงนี้นะเขารู้อยู่แล้วทุกคนเขารู้อยู่ทุกคนเขารู้หน้าที่ ตัวเองน่ะรู้ไหม ถ้าจะแก้เรื่องแรงจูงใจ คุณต้องเป็นคนยืดอกยอมรับเองว่าคนที่ตีกันกับไอ้พวยไม่ใช่สาวิตรี ไอ้พวยไม่มีแรงจูงใจที่จะโกรธขึ้นสาวิตรีเลยในเรื่องเครื่องสับมะพร้าวแต่กูนี่ต่างหาก ที่ทะเลาะกับไอ้พวย ได้พูดออกมาสักคำหนึ่งไหมคะไม่พูด ไม่ยอมพูด แก้แรงจูงใจต้องแก้อย่างนี้ ว่าชัยพลไม่มีแรงจูงใจเพราะไม่ได้ทะเลาะกับสาวิตรีเรื่องเครื่องสับมะพร้าวแต่ทะเลาะกับกูนี่ทะเลาะกับนรินทร์หลาโพนี่ กล้าพูดไหม ดิฉันเอามาให้เห็นกมลสันดานนะคะ ว่าลูกชายคนเดียวของตระกูลหลาโพเนี่ยเป็นคนแบบนี้ เดชะบุญนะคะว่าพ่อแม่มันไม่มีปัญญาเลี้ยงเอาลูกไปทิ้งให้วัดเลี้ยงให้แดกข้าววัดอยู่สิบสี่ปี ถ้าเลี้ยงเองมาตลอดไม่ได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขัดเกลาเลยเนี่ยสงสัยจะยิ่งกว่านี้ค่ะ ไอ้นี่อาจจะประเภทแหกกี่แม่ตัวเองอย่างหน้าตาเฉยออกมาประจานแม่ว่าแม่กูหนีตามพ่อกูมาแม่กูแม่งดอกทองชิบหายแม่กูแม่งอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะว่าด่าพี่สาวอย่างนี้ไงคะ พี่สาวสองคนเลี้ยงมันมา เปรียบเป็นแม่คนหนึ่ง มันยังด่าทั้งสองคน ถ้าไม่ได้วัดขัดเกลาเอาไว้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะด่าแม่ตัวเองนะคะมีสิทธิ์ที่จะแหกกี่แม่มันเอง วันนี้ ดีอกดีใจว่าเอารถ ออกมาได้แล้ว ขับรถพาพ่อไป ที่เต่างอยมึงซื้อแฟลชไดรฟ์มาหรือยัง ตะกี้เห็นภาพอีเถิก ไปกกอกไปดูหมาพ่อไป นั่งเหมือนลูกหมาตัวหนึ่งไปรอพบลูกสาวไปรอเข้าซีนกับเขามึงฝากเอกสารฝากแฟลชไดรฟ์ไปให้พ่อมึงเอาไปให้พี่มึงหรือเปล่าไอ้ที่มึงเอามานั่งทำคอนเทนต์แล้วบอกว่านี่ปริ้นมาเดี๋ยวรอซื้อแฟลชไดรฟ์มึงซื้อแฟลชไดรฟ์ไม่รู้หรือยังอีเถิก ไปกกอกพ่อมึงไปรอพบอีเถิกอยู่มึงฝากเอกสารให้อีเถิกไปหรือยัง อีเถิกถ้าได้รับเอกสารแล้วช่วยขีดเส้นใต้ให้น้องชายมึงหน่อยไม่งั้นมึงโดนแน่ที่ไปเอาเอกสารคนอื่นมามึงขีดเส้นใต้ให้ถ้าน้องชายมึงให้เอกสารอะไรครบเรียบร้อยแล้วช่วยบอกหน่อยจะได้รู้ว่ามันทำจริง ไม่รู้นะพาพ่อไปซื้อแฟลชไดรฟ์มาทำเรียบร้อยแล้วหรือยัง แต่พ่อน่ะไปรอไปรอกราบตีนลูกสาวอยู่ด้วยความเคารพและศรัทธาในเจ้านาง ครอบครัวนี้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกัน